อเล็กว่ายังไงโบว์-เมลดาเซ็กซี่อีกแล้ว คราวนี้ปล่อยภาพเซ็ตนุ่งวันพีซสีชมพูทำเอาอินสตาแกรม @bo_melada ของนางเอกสาวชื่อดังโบว์-เมลดาสุขศรีแทบลุกเป็นไฟกันเลยทีเดียวสำหรับภาพถ่ายเซตล่าสุดที่เจ้าตัวปล่อยออกมาตอกย้ำความฮอตของทริปทะเลเดือด ซึ่งเผยให้เห็นลุคเซ็กซี่เบาๆขณะสวมชุดวันพีซสีชมพูนั่งโชว์ผิวสวย อยู่บนโขดหินท่ามกลางแสงแดดและธรรมชาติ ซึ่งแน่นอนว่าไม่เพียงแต่ภาพถ่ายดังกล่าวจะโกยยอดไลค์จากบรรดาแฟนคลับแฟนละครไปได้แบบถล่มทลายเท่านั้น แต่ทางด้านหวานใจ หนุ่มรูปหล่อดีกรีพระเอกอาเล็กธีรเดช เมธาวรายุทธก็ยังอดไม่ได้เช่นกันที่จะเข้ามาคอมเมนต์สั้นๆ ถึงโบว์-เมลดาออกสื่อว่า โอเค งานนี้ทำเอาหลายคนที่ได้เห็นถึงกับต้องเข้ามาแซว คนห่วงแฟนออกสื่อรัวๆ ขอขอบคุณภาพโบ_เมลดา เล็กธีรเดช ภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ